สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราสองคนพามาดูโครงการบ้านที่น่าสนใจกันอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเป็นบ้านที่เขาออกแบบพื้นที่ให้อยู่อาศัยได้อย่างคุ้มค่าทุกตารางนิ้ว
อืม ค่ะ
และที่สำคัญครับยังคำนึงถึงองค์ประกอบทางธรรมชาติ ที่ทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นไปด้วย ว่าจะเป็นเรื่องของแสง
ค่ะ ใช้แสง
นะครับแล้วก็เรื่องของลม
ค่ะ
บ้านหลังนี้ครับก็จะอยู่นะครับแบบโปร่งสบายทุกชั้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีพื้นที่ที่เขาออกแบบให้มี courtyard อยู่ตรงกลางตัวบ้าน
อาก็จะมีต้นไม้
พอเรามีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ครับทุกชั้นก็จะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติได้อย่างทั่วถึงเลยครับ
ค่ะ และในเรื่องของงานดิไซน์ค่ะพี่ต้น ที่เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นสไตล์ Modern Contemporary นะคะเราก็จะเห็นความทันสมัยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็วัสดุเนี่ยเขาจะคัดสรรนะคะคัดเลือกที่ดีที่สุดมาในส่วนของบ้านเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยเนี่ยเป็นบ้านแฝดนะคะ สาม ชั้นครึ่ง มีเพียง หก หลังค่ะก็จะอยู่ในทำเลประชาชื่นที่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู
อืม
สถานีเมืองทองธานีเนี่ยแค่ ห้า นาทีค่ะ
และนี่ก็คือความน่าสนใจของโครงการ Ventier Courtyard ประชาชื่นครับไปชมกันเลยครับครับโครงการนี้ครับก็พัฒนาโดยสาวินเอสเตท
Ventier Courtyard ประชาชื่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าการที่จะเข้าใจวิธีการออกแบบเนาะตัวโครงการยังไงเนี่ยมันก็เริ่มจากคนพัฒนาโครงการนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เนี่ยครับเป็นเจ้าของเนี่ยพูดง่ายๆเขาเป็นการร่วมกัน
อา
ของสองอาชีพที่ผมว่ามัน
ของ
perfect match มาก
ใช่ มันเป็นการผสมผสานที่ดีมากค่ะ
นะ คนหนึ่งก็เป็นวิศวกรอีกคนหนึ่งเป็นสถาปนิก
อา อีกคนหนึ่งเป็นสถาปัตย์
ฉะนั้นวิธีการคิดเรื่องของโครงสร้างนะครับการออกแบบ
ค่ะ
นะการอยู่อาศัยความสวยงามองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันได้รับการ blend กันเข้ามาลงตัวพอดีนะฮะแล้วก็ออกแบบมากลายเป็นผลงานที่เราชม
ค่ะ ใช
ในนี้นะฮะก็คือบ้านที่ชื่อว่า
่
Ventier Courtyard ประชาชื่นนั่นเองครับ
Ventier ประชาชื่นค่ะ
ก่อนจะเข้าเรื่องของตัวบ้านเนี่ยอันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนวันนี้เราจะมาเหมือนแบบเหมือนมาบ้านมาบ้านเพื่อน
ค่ะ อา
นะฮะ
ค่ะ
คือนึกภาพแบบโครงการนี้ทุกคนเหมือนแบบเรามีที่ของตัวเองกันอยู่นะแต่เป็นที่ที่มันแบบอยู่ในทำเลที่ดีมากอ่ะ
ค่ะ อา
เหมือนอย่างน้องอายบอกเมื่อสักครู่นี้เราออกไปอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ ออกไปนิดเดียวค่ะ ก็คือเราจะเจอกับ
ประมาณห้าร้อยเมตร
ใช่
ออกไปปากซอยก็จะเป็นถนนใหญ่แจ้งวัฒนะนะครับ
ค่ะ ก็ฝั่งแจ้งวัฒนะเนี่ยนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพู
อืม
ถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นสถานีเมืองทองธานีฝั่งขวาเป็นสถานีแจ้งวัฒนะ
อืม
สิบสี่
ใช่
ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีบิ๊กซีค่ะแล้วก็ฝั่งซ้ายไปอีกนิดหนึ่งมีแมคโคร
ครับ แมคโครมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
แล้วก็มีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ซึ่งเราสองคนไปมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วขับรถเนี่ยไม่ถึงสิบนาที
ใช่ ใกล้มาก
คือถ้านึกว่าเป็นภาพที่บ้านอยู่ใกล้ห้างแบบนี้เฮ้ยสะดวกมากนะครับแล้วก็เส้นเลียบคลองประปาเส้นประชาชื่นเนี่ย
สะดวก <chuckles> ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันก็มาตัดมาตั้งแต่นู่น เตาปูน ผ่านวงสว่างนะผ่านงามวงศ์วาน
งามวงศ์วาน
จนมาชนกับเนี่ยแหละครับแจ้งวัฒนะซึ่งเส้นนี้ก็จะดีตรงที่มีรถไฟฟ้าให้ใช้เนี่ยแหละนะฮะแล้วก็รอบๆข้างนะครับ
แจ้งวัฒนะ ใช่
นอกจากเรื่องช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะ
มีโรงเรียน
มีนานาชาตินะครับ โรงพยาบาลก็มี แล้วก็แบบถ้าเป็นแหล่งงานนี่
ค่ะ
การประปานครหลวงอยู่แถวนี้เลย
ใช่ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ส สนามบิน
ศูนย์ อ่า สนามบินก็อยู่ใกล้ๆ สนามบินดอนเมืองนะครับ
ดอนเมือง
ศูนย์ราชการก็อยู่ในเส้นนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่
มันก็ให้ทุกๆอย่างเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้แบบใกล้ๆเคียงอยู่ใกล้มือกันหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือมันอยู่ใกล้เมืองมากนะคะ แต่ว่ามันมีความร่มรื่น เพราะว่าเราเข้ามาในซอยเวชคามแค่นิดเดียว
ใช่ เออ คือใครที่ขับรถขับราไปๆมาๆบนถนนเส้นแจ้งวัฒนะเนี่ยบางทีก็จะรู้สึกว่ามันมีความวุ่นวายของการจราจรอยู่
ค่ะ ใช่
แต่พี่ชอบอะไรแบบนี้นะ คือการได้เข้ามาในซอยนิดนึง
ค่ะ อามันก็เป็นบ้านของเราเลย
แล้วบ้านตรงนี้มันอยู่แบบเกือบจะสุดท้ายซอยแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านไปผ่านมามันก็จะมีแต่พวกเรากันเองมันจะไม่ได้เป็นทางสาธารณะที่มีคนวุ่นวายผ่านไปผ่านมานะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
และนึกภาพครับเนี่ยทั้งหมดนะครับองค์ประกอบมา เมื่อคือเรามีบ้านมีทำเลของเราอยู่ในทำเลที่ดีแบบเนี้ยนะเราอยากจะสร้างบ้านสวยๆ
ค่ะ ใช่
ไม่ต้องทำเอง เขาทำมาให้แล้วนะครับ
ใช
มี หก
่
หลังแล้วก็เป็นลักษณะบ้านแฝด
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นบ้านแฝดที่เป็นลักษณะ สาม ชั้นครึ่ง
ใช่
คือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ พื้นที่เท่าไหร่นะน้องไอนะ
สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ อยู่บนพื้นที่ สี่สิบ ตารางวา
เออ ฟังเนี้ยเราเห็นตัวเลข สี่สิบ ตารางวาเนี่ยผมจะพาไปให้ดูว่าเขาใช้พื้นที่ใช้สอยให้มียังไง
ค่ะ
เรียกว่ามีสวนให้ใช้
ใช
นะครับ มี่พื้นที่ห้องนอน สาม ห้อง แล้วก็มีที่นั่งเล่นแบบ double volume
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็จอดรถได้สี่คัน
สี่คัน
เป็นยังไงเดี๋ยวลองไล่มาดูกันแต่ละส่วนของบ้านนะครับขอเริ่มต้นนะน้องอายจากเรื่องของงานดีไซน์ภายนอกก่อน
อืม อา คือเราจะเห็นเนี่ยเป็นสไตล์ Modern ทุกคนจะแบบแอบกลัวว่า เฮ้ย มันจะเป็น
เออเออ
ตรง ๆ อย่างงี้เลยหรือเปล่าแต่ว่าไม่ค่ะ
เออครับ
เขาจะมีความแบบเล่นเฉดนิดหนึ่งแบบซ้ายขวา
อา คือเป็น Modern แต่ไม่ใช่เป็น
ค่ะ
Modern ที่มีลูกเล่นนะอย่างเราเห็น
ใช่
facade อย่างเงี้ยครับ ไล่กันมานะครับจากด้านบนนะ มันจะไม่ได้เป็น facade ที่เป็นระนาบตรงๆ
ใช่
จะมีการเล่นระดับ มีความเอียง ความอะไรนิดนึง
ค่ะ แล้วก็มี grille เข้ามา
อ่า ซึ่ง grille นี้ก็วัสดุเขาคงทนนะ เขาใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็น
อืม ค่ะ
สีขาวนะฮะ ก็จะเข้าไป ก็คือจะมีบ้านจะมีดีไซน์ความเรียบนะ แล้วก็ Modern
อาแล้วก็
นะครับ
โอ้โฮ เห็นเนี่ย หน้าต่างค่ะ
ครับ
บานใหญ่มาก
นั่นคือจุดเด่น จุดแรกเราเห็นตั้งแต่หน้าบ้านนะก็คือจุดที่นำพาแสงเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วสูงไปข้างบน
พี่ต้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็น Modern เนี่ย
อืม
คนจะชอบกลัวนะ คือเราอยู่ประเทศไทย
อาคือเราดูอย่างเงี้ย
ฝนมันตก
อ่ะ ปั๊บ ด้านบนมันจะหน้าตัดเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะซึมน้ำขังอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม หลังคา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ไม่ค่ะ เขาเป็นทำหลังคา
ครับ
slope อยู่
คือซ่อนไว้ข้างบนคือเรามองไม่เห็น
ใช่อยู่ข้าง
แต่ที่เขาคิดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ detail นะ เพื่อทำให้บ้านเนี่ยมันยั่งยืน
ใช่ค่ะ
คุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องน้ำขังที่จะนำไปสู่การรั่วซึมต่อไปในอนาคตนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูลักษณะนะ ผิวของเขาเนี่ยเห็นเป็นสีขาวๆเนี้ย ใน detail เนี่ยเขาทำมีการพ่น
อืม พ่น texture ผิวทรายลงไปเวลาที่มันโดนแสงเนี่ยมันมีความแบบ
พ่นฉาบ ใช่ อา มันจะมี texture นะให้
ระยิบระยับนิดหนึ่งค่ะ
ให้ได้ ให้เห็นเป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็มีการใช้สีดำสีมาตัดด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เข้ามาตั้งแต่บ้านหน้าตัวบ้านก่อนละกัน เข้ามาดูนะ สีเขาทำไว้ให้นะครับ นี่ก็คือ
รั้วอัตโนมัติค่ะ
ใช่เป็นประตูรั้วอัตโนมัติ สีก็จะเป็นสีเล่นสีเข้าไปโทนเดียวกันนะที่ออกสีเทาๆนะครับ
ค่ะ
ประตูเบาแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย สามตอนนี้ก็เปิดได้กว้างมาก
กว้างมาก
นะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่บ้านเนี้ยหกหลังตรงเนี้ย
ค่ะ
ขึ้นต้นด้วยนะ บ้านเลขที่นะขึ้นต้นด้วยหนึ่งนะ
ที่หนึ่ง เนี่ยหลังที่เราอยู่เนี่ย หนึ่งทับแปดแปดค่ะ
เลขสวยมากนะ
สายมูไหมคะ?
<laughs> หลังนี้น่าสนใจมากนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ทำระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เรื่องพื้นที่ที่เป็นแบบถังขยะขยะเก็บซ่อนไว้อยู่ด้านใน
ค่ะ
สวยงามนะครับ แล้วก็สังเกตดูนี่ครับ มันใหญ่มากก็คือพื้นที่โซนของโรงจอดรถ
ใช่ เอาจริง ๆ สี่ คันน่ะ ถ้าเป็นคันที่เล็กเนี่ยแอบเข้าไม่ได้อีกนะคะ
อ่ะจริงๆแล้วเขาเคลมว่านี่คือสี่คันแบบแบบซ้อนสองกันอย่างนี้นะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเปิดประตูบ้านออกไปหน่อยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครรถท้ายตัดนิดนึงนะ เป็นรถแบบอ่าพวกไซส์เล็กหน่อย ก็สามารถจอดข้างหน้าได้อีก
ใช่ค่ะ ก็ได้อีก
นะครับ แล้ว detail แบบเนี้ยซึ่งจริงๆเราไม่เห็นด้วยตา ก็คือโครงการเขาทำเสาเข็ม
อา
ไว้ให้หมดแล้วก็คิดมาเผื่อ
ค่ะ ก็แข็งแรงเนาะ
เพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่ได้ยาวๆ ไม่ต้องกังวล แล้วก็สังเกตผนังกำแพง
ค่ะ
รอบตัวบ้านก็จะมีความสูงให้ความ private
ใช่สองจุดสี่ เมตรค่ะข้าง ๆ แต่ถ้าข้างหลังที่ติดกับข้างนอกเลยเนี่ยจะเป็นสาม
อืม พื้นที่ภายนอก
เมตรค่ะ สูงสามเมตร
อ่าก็จะสูงก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาตรงนี้เรื่องของจอดรถเนี่ยสังเกตดูนะ นี่ detail นะ มีปลั๊กให้ตรงนี้
อา ค่ะ
มีปลั๊กให้ตรงนู้น คือแบบเราอยากจะล้างรถ อยากจะทำอะไร รดน้ำต้นไม้อะไรก็จะมีให้อยู่ใกล้ๆมือนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่า อุ๊ย เดี๋ยวนี้มาแรงมากค่ะรถอี
อะไรคะ
วี ค่ะ
อ่า ก็มีเขาทำเป็น junction ไว้แล้ว
มี นี่เลยอือฮึ ใช่ค่ะ
นะใครอยากจะทำจุดที่เป็นชาร์จรถก็ติดบริเวณด้านหน้าได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งนะ คือฟังว่าเฮ้ยพื้นที่ประมาณนี้นะครับทำเป็นบ้านทรงสูงสามชั้น
อืม
มีสวนไหม มีให้ใช้
มีสวนข้างบ้าน
นะ แล้วก็สเกลใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นสเกลแบบที่เราสามารถที่จะสมมติถ้าเรามีเลี้ยงน้องหมาเล็กๆพันเล็ก อย่างพี่เงี้ยพาน้องวิงกี้มาพุดเดิ้ลทอย
โอ้โฮชอบเลยนะคะ
วิ่งโอ้โห
หญ้าอย่างงี้เนี่ย โอ้โฮ <chuckles>
ได้เพลินเลยนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้มานั่งทำที่น่งที่นั่งอะไรได้
ค่ะ ทำสวนทำอะไรของตัวเองได้ปลูกต้นไม้เพิ่ม
ใช่ ก็จะเป็นมุมที่ดีนะ เดี๋ยวเราพามาดูไล่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ด้านในตัวบ้านนี่ก็ยังมีเป็นกริลระแนงแบบนี้นะครับ
อามันก็จะเพิ่มความส่วนตัวเข้าไปอีกเนาะ
อ่า มันก็จะช่วยพรางสายตาเข้ามาหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ดู detail นะครับ อย่างอย่างพื้นพวก porcelain ต่างๆที่เขาใช้เขาใช้ของดีนะ เป็นคาซาร็อกก้าทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยผิวที่เขาบอกว่าทำ texture อะไรเนี่ยในแนวนี้ก็มี
อาใช
นะให้เรียบร้อย
่
ด้านหน้านี่ครับขึ้นมาก่อนที่จะเป็นชานบ้านก็จะมี
อา ห้องเก็บของใหญ่เลยนะคะเข้าได้
โซนเก็บของใหญ่ น้องอายเข้าไปนั่งได้เหมือนเหมือนบ้านส่วนตัว
<chuckles> ใช่เข้าได้ <chuckles>
<laughs> นะฮะ วางไว้ทำไว้ตรงนี้ได้ของเก็บของนะครับแล้วที่ผมอยากให้ดูตรงนี้คือมันแบบช่วยไงดีอ่ะ
ค่ะ
มันมี detail อย่างหนึ่งนะ คือคุณสามารถใช้งานชานบ้านได้
อืม ใช่ นี่มาปิ้งย่างบาร์บีคิวก็ได้ เขามีปลั๊กไฟให้นะคะข้างๆค่ะ
เนี่ยจะมีมุม จะมีแบบแบบยื่นออกไปนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถมานั่งเล่นมาอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ครับก็คือโซนที่เป็น courtyard ของบ้าน
อา เนี่ยเขาจะมีต้น Silver Oak ปลูกไว้ให้เราทุกหลังนะคะ
อ่า สวยมากชอบมากเลยต้นไม้นี้ใบมันสวย
ใช่
แล้วก็เนี่ยสังเกตนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะเนี้ยมันก็จะเป็นช่องที่มันโปร่งขึ้นไป ตลอดความสูงของบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยถ้าต้นไม้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นมุมที่ทุกคนก็จะได้แบบ
อืม แล้วก็เห็นได้จากทุกห้องเลยเนาะ
เออ เห็นยอดไม้ด้วยกันนะครับ
แล้วก็แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าได้ทุกห้องเลย
ครับ เนี่ยครับก็จะนำพาลมนะครับนำพาแสงขึ้นไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
และลักษณะของความเป็น tier ที่เราบอกว่ามีเวน Ventier
อา Ventier มาจากอะไร?
มันมาชื่อยังไม่ได้เอ่ยไม่ได้เล่าก็คือมาจาก ventilation บวกกับ
ค่ะ
tier นะครับ ventilation เขาก็ออกแบบโดยคำนึงถึงทิศทางลมนะครับ แล้วก็ flow ของลมที่มันจะไปให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ภายในบ้าน
ค่ะ อา
ส่วน tier นี่คือเป็นการเล่นระดับปกติบ้านเนี่ย
อา พี่ต้นเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ
เพลงอะไรฮะ
ก็เธอนั้นอยู่คนละชั้น
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
เนี่ยเลยค่ะ อันนี้ แหละ <chuckles>
อ๋อคนละชั้นแบบนี้
ใช่ คนละชั้น <laughs> ค่ะ
น้องไอซ้อมมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ ก็คือว่าปกติอย่างเงี้ย ปกติพอมันเป็นโครงอ่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นช่องเปิดภายในบ้านตรงกลางนี้ครับถ้าเกิดชั้นมันอยู่ชนกันบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าแบบอยู่ระดับเดียวกันไปหน่อย
ค่ะ อา
เขาจะเล่นระดับแบบนี้ครับ
ค่ะ
มันจะเหลื่อมกันชั้นหนึ่งนะชั้นสองชั้นสามอะไรเงี้ยทำให้
ใช่ ใช่ ก็คือไม่มีชั้นไหนอยู่ชั้นเดียวกันเลย
อ่าให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็
ใช่ค่ะ
ยังทำให้แบบอ่าการอยู่อาศัยอ่ะมันจะมีความเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากประเด็นส่วนนี้ครับ นอกจากส่วนที่เราจะ pen กับ courtyard นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนด้านหลังบ้านกันหน่อยนะฮะ
เขาวางเสาเข็มไว้ให้
มีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็ยังมีงานระบบที่เราสามารถทำครัวไทยตรงนี้ได้ด้วยรอบลมตรงนี้
ค่ะ ลมเย็นมาก
เย็นใช่ไหมน้องไอก็จะมีเอฟเฟกต์
อุ๊ยแล้ววันนี้อากาศดีมากเลย
เออใช่ไหมยิ่งช่วงอากาศดีเงี้ยถ้าลมเข้านะดีเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบพื้นที่แบบ space ที่ทำตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีโซนซักล้างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ
อา ก็เปิดเข้าจากตรงนี้ได้ด้วย
อ่าจากด้านหลังบ้านได้เลย
หนึ่ง จุด
นะฮะนี่ก็จะเป็นพื้นที่เขาทำแล้วก็สังเกตนะเขาไม่ได้ทำต่อติดกับตัวบ้านนะก็จะมีเว้น
ค่ะ
space เอาไว้นะครับเรื่องของไอ้เรื่องทรุดเรื่องอะไรเนี่ยก็เขาคิดมาเผื่อหมดแล้วนะฮะไม่ต้องกังวลเนี่ยครับก็จะเป็นโซนที่เราสามารถที่จะใช้งานเนาะมานั่งเล่นมาอะไรกับพื้นที่สวนตรงนี้ได้เอาละครับ
ค่ะ อืมวางเก้าอี้ วางอะไร นั่งชิล ๆ รับลมรับแสงค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างในบ้านสักหน่อยนะแล้วเข้ามาครับสิ่งสำคัญนะผมว่าคนออกแบบบ้านเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าประหยัดไม่ประหยัดมันดูจากวัสดุ
อา
เริ่มจากทุกอย่างนะที่มันเป็นแบบตัวกรอบบานต่างๆรวมถึงประตูนี้นะครับ
ค่ะ โอ้โฮนี่ใช้ Tostem คุณต้น
คาเส้นทั้งหมดนะเนี่ยเป็นไซส์แบบทำเลือกสีมาเนี่ยสวยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ต้อนรับของบ้าน
อันนี้มันดู Multi-function นะคะเราทำโซนต้อนรับก็ได้
อ่า
หรือเราอยากทำแบบที่นั่งทำงาน
ใช่ อ่าเป็นมุมเล็กๆหรือว่าถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคนที่มีแขกมีอะไรมาบ้านหน่อยก็จะเป็นมุมรับแขกมุมอะไรของเราที่เป็นแบบมินิก่อนข้าจะเข้าไปสู่โซนด้านในนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอสเปซเขาให้เป็นเพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของที่จอดรถนะเขาให้เราจอดรถได้เยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในบ้านชั้นแรกที่ใช้แบบอ่าให้มันพอดีพอดีไม่เยอะเกินไปนะฮะและนี่ที่ซ่อนอยู่สวยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตู้ไฟค่ะ ก็ทำหน้าบานสีครีมสวย
อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เก็บผมพี่ว่าเก็บงานอะไรค่อนข้างเรียบร้อยนะ
ๆ อย่างงี้ให้ ใช่ค่ะ
ดูสวยดีเลยนะครับก็จะเป็นตู้ไฟอยู่ด้านหน้าแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆตรงนี้ได้นะแล้วก็พวกบานแบบนี้ครับมันเป็นบานที่ทำให้พื้นที่ชั้นล่างเนี่ย มัน
โปร่งมากเลยนะคะ
มันเชื่อมโยงกันได้หมดอ่ะเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเปิดเข้ามาเห็นไหม
ค่ะ อา
เวลาเราจะออกไปใช้งานด้านนอกนะครับ ออกไปนั่งออกไปได้เลย เปิดให้ลม flow เนี่ย
อา อันนี้ก็เปิดได้
ก็ flow ได้หมดเลยสองทางนะฮะเปิดได้อ่าเห็นไหม
อืม
ทำบานใหญ่นะบานใหญ่เลยอ่ะเนี่ยครับ
ก็เนี่ยนะคะ ทำปิ้งย่างอะ
เนี่ย
เสิร์ฟ
เออ
เอาไว้นั่งกิน
แล้ว detail เขาแบบนี้เนี่ย
<chuckles>
ทุกคนเนี่ยว่าเมื่อกี้เราเห็นจุดปลั๊กไฟอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยทำปลั๊กนี้ให้ด้วย
ตรงนี้มีอีก ใช
คือกะว่าถ้าเรามานั่งแบบเออเนี่ยอย่างน้องอายบอกปิ้งย่างเปิดอะไรตรงเนี้ยก็มีให้ใช้
่ ค่ะ ใช่
พอทำไว้ด้านนอกคือแบบมันมีเยอะแบบไม่ต้องดึงสายลากสายนะฮะแล้วก็มุมตรงนี้นะจริงๆก็ทำไว้มันก็จะเป็นช่องแบบสำหรับติดตั้งทีวีฝั่งนั้นได้นะก็จะทำเป็นมุมเล็กๆตรงนี้ได้
เนี่ยดูมีแสงเงาสวยมาก
อ่าเห็นไหมแสงนี่ก็จะเข้ามาอย่างเงี้ยฮะเข้าไปในตัวบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำเป็น powder
ห้องน้ำ Powder Room ค่ะ
นะ ที่เขาติดตั้งไว้ให้ก็วัสดุที่เขาใช้ภายในนี้ก็เก็บไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะครับแล้วตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ออก
ที่ออกไปด้านหลังบ้านเมื่อสักครู่ที่เราผ่านไปมานะครับ
ใช่ เมื่อสักครู่
ก็จะเป็นพื้นที่
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งของพื้นที่ชั้นล่างที่เขาทำไว้ให้อย่างดีเลยก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย
อา
นะก็จะมีแบบเป็น motion sensor นะครับติดไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาเกิดอะไรมีใครเข้ามานะ
อืมปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ครับ อ่าและนี่ก็คือพื้นที่ชั้นแรกของบ้านนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันต่อครับ เดินขึ้นมานะครับ
ค่ะ
มาจาก tier ศูนย์เราขึ้นมาอยู่ tier หนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
นะนี่คือห้องแรกและเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นคือพื้นที่ living area ที่เป็นแบบ double volume
อันนี้ เป็น Double Volume ห้าจุดห้า เมตรค่ะ
สูงโปร่งมากแบบนี้ครับนะแล้วก็พื้นอย่างจริงด้านในนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็น
สูงมาก
เอส พี ซี ทั้งหมด
ใช่ค่ะกันน้ำกันปลวก
นะเรื่องของ การดูแลเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ในพื้นที่เนี้ยที่เราจะมีการทำครัวทำอะไรสักหน่อยใช้งานเยอะหน่อยนะก็จะเป็นเป็น
ค่ะ
porcelain นะ
ใช่
ที่เขาทำไว้รองรับนะครับ
ค่ะ
และห้องห้องนี้เรื่องแรกที่จะเห็นคือเรื่องของ space ก่อน จะเห็นนะจากด้านหน้าบ้านที่เราเห็นนี้มี grille บังตานิดหน่อยนะครับ
ใช่ก็ได้ทั้งแสงทั้งจากข้างหน้า
ดูบาน
ยาว ๆ
ดูบานกระจกนี่นะฮะ
เต็มพื้นที่ เต็มความสูง
นี่เป็นกรอบกรอบทอเส้นที่ใหญ่ที่สุดที่พี่เคยเห็นเลยนะ
<chuckles>
คือเบลอเลยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่องแสงด้านหน้าเนี่ยครบเลย คือเขาเปิดได้นะครับ เปิดได้เป็นฝั่งบานเลื่อนแบบนี้นะ
ใช่
แล้วก็เปิด
ตรงนั้นก็เป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปได้
บานกระทุ้งได้ด้วยนะครับแล้วก็นู่นครับอีกฝั่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็จะแบบถ้าเปิดเนี่ย
ก็เป็นแสงจาก Courtyard
เออแสงลมมันก็จะ flow กันทั้งหมดนะ
มันก็จะ โฟลว์ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ space แค่ที่เห็นตรงนี้เมื่อกี้เหลือมขึ้นไปข้างบนนิดนึง
ค่ะ
นะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็น mezzanine เล็กๆนะ เป็น pocket ที่เราสามารถนั่งทำงานทำอะไรตรงนั้นได้
ใช่ก็คือจัดวางที่ทำงาน ก็จะเป็น build เป็นชั้นเก็บของ หรือว่าจะเป็นห้องพระก็ได้
ใช่ ครับ แล้วก็ในมุมนี้ที่พี่ชอบมากๆนะ
ค่ะ
อยากให้ดู space นี้ก่อนนะที่เขาเพื่อเชื่อมต่อ
อื้อฮือระเบียงใหญ่
ก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านนอก และก็แบบ
ยืนชมธรรมชาติ
เนี่ย และนี่คือมุมที่แดดมันไม่ได้เข้าตรงๆ
ค่ะ
ครับ แดดอะตอนจังหวะตอนเช้าเนี่ยมันเข้ามาจากฝั่งด้านด้านนู้นนะครับ ด้านเอียงๆฝั่งนี้ เพราะว่าบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศ แล้วก็แสงตอนเช้าไม่ได้เข้าตรงๆ เพราะบ้านเนี่ยมันหันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆวิ่งย้อนอ้อมมาเห็นไหม
ค่ะ อา
เราจะเห็นเฉดแสงที่เข้ามาเป็นแบบ
ใช่มันก็ ใช่ค่ะ
indirect light นะครับ แล้วก็เนี่ยได้แบบนะอยู่กับยอดไม้เงี้ย แล้วก็เป็นพื้นที่
อันนี้ก็เป็น
space ที่กว้างใหญ่เลย คือแบบเป็น semi outdoor ที่เราใช้งานได้จริง
ใช่ แล้วอันนี้ก็เป็นกระจก ก็มองนั่ง
อาใช่ไหม
ก็ยังมองเห็นได้ค่ะ
ใช่ไหม และตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่บ่งบอกเรื่องของ tier อย่างชัดเจนเลย
ใช่
จะเห็นนะพื้นที่ชั้นล่างนะ
<chuckles>
พื้นที่ชั้นสองนี่เป็นห้อง
อันนี้เขาก็สูงกว่าเรานิดหนึ่ง
อ่า เป็นเหลื่อมๆไป มันไม่ใช่ชั้นสองเท่ากับเราซะทีเดียว
ใช่
มันจะขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเหลื่อมๆกันไปนะ มันก็จะเห็นลักษณะการเล่นระดับแบบนี้นะ แล้วก็โปร่งไปถึงด้านบน
เดี๋ยวไปดูตรงบันไดก็จะเห็นชัดขึ้น
นะครับ อ่า แล้วตรงเนี้ยด้านบนเราอะไหม จริงๆแล้วถ้าฝนลงแบบไม่สาดเนี่ย มันก็ไม่ได้ลงเข้าหัวเราตรงๆนะ
ค่ะ
มันก็จะมีแบบระยะกำแพงด้านบนปูนด้านบนนะครับ
อืม
ที่ป้องกันไว้อยู่ นี่ก็เป็นเรื่องของ space ตรงนี้ที่ชอบมาก
ชิลมากเลย <chuckles>
นะเดี๋ยวมาดู detail กันสักหน่อยนะ detail เนี่ยก็จะพามาดูตั้งแต่พื้นที่ที่เป็นแบบส่วนครัวที่เขาทำมาให้
ค่ะ มันก็เป็นเคาน์เตอร์นะคะ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
เนี่ยดูดิ เป็นแบบผิวนี่สวยมากนะ ดีไซน์เขาออกออกแบบมาได้อย่างดีนะครับ
ใช่ ก็มีเตา แล้วก็หูดูดควันด้วย
หินสังเคราะห์นะ
อันนี้ก็เป็น
เครื่องใช้ไฟฟ้าให้มาแล้ว
ได้เหมือนกันค่ะ
อ่านี่ก็ได้มาครบเซตแบบนี้ ก็ดีไซน์เลือกมานี่ก็แบบน่าใช้นะ มันแบบเลือกมาได้อย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกแบบชั้นเก็บของเก็บของผิวสัมผัสนี่ก็จะแบบไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ ก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะ
มีอีกอย่างหนึ่งถ้าหนูมีบ้านแบบเนี้ย
โปร่งอืม
หนูต้องมีเลยค่ะ
อะไรครับ
Chandelier
อ๋อ ต้องมี chandelier เพราะระยะมันเยอะครับ
ใช่เขา ใช่คือเขาทำที่สำหรับติดให้ด้วย
อ๋อ ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนกัน นี่คือ detail ของบ้าน
ใช่ ค่ะ
คือมันต้องมีจุดยึด พูดง่ายๆเขาได้ทำแบบตัว
ใช่ค่ะ
support จุดยึดเอาไว้นะครับสำหรับยึด chandelier ได้นะหรือว่ายึด
คือรางม่านเขาก็ติดมาไว้
รางม่าน ก็ทำไว้ให้พร้อมที่จะสามารถจะตกแต่งได้เราตามเราต้องการนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือ detail ของบ้านนะฮะเราตรงนี้เราสามารถที่จะมีไหมเป็นแบบ long table ก็ได้
ใช
นะค่รับ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็ทานอาหารกับลมเย็น
เออเป็น living ที่มันกว้างใช้ได้หลายฟังก์ชันอย่างนี้ดีกว่านะนั่งเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้นะครับเนี่ยก็ด้านบนไปนั่งข้างบนก็ได้นะอยากแบบอยู่คนละชั้นใช่ไหมเมื่อกี้ร้องเพลงนู้นใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ <chuckles> อยู่คนละชั้น <chuckles>
เอ อนะ
ค่ะ
ก็แบบนี้นะครับก็จะมีการเล่นพื้นที่แบบนี้ใช้อย่างเต็มที่นะฮะก็เป็น space ที่ผมก็ชอบอีก space หนึ่ง
กว้างทีเดียว
นะครับลักษณะของตัวบ้านก็คือ
ค่ะ
ด้านข้างของฝั่งที่มันใกล้กับ
นี่
courtyard เนี่ยจะมีกระจก
ค่ะ
สูงๆแบบนี้นะครับเนี่ยเต็มระยะนะจากบันไดไปจนถึงชนด้านบนเลยนะครับก็จะเข้ามาสู่ห้องแรก
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนรองค่ะ
ครับ
มีห้องน้ำในตัว
นี่ห้องนอนนี้นะฮะ เห็นไหมนี่ทอสเทมหมดนี่เขาติดไว้ให้รู้เลยนะ
ค่ะ
ทอสเทมแน่นอนนะครับฝั่งนี้เนี่ยพอแบบพระอาทิตย์ย้ายมานะ
Hostel ใช่ เพราะ พอตอนบ่ายแดดก็ไม่ร้อนเนาะค่ะ
แดดก็จะไม่เข้านี่ อ่ามันจะซับด้วยผนังเอาไว้นะครับแล้วก็ก็จะเปิดเป็นกระจกด้านในแสงที่จะเข้ามาก็จะไม่ได้เข้ามาโดยตรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะไหมก็จะเห็นแบบต้นไม้เหมือนกันในอีกฝั่งหนึ่งนะครับมุม layout ก็จะเป็นนี่ก็หัวเตียงก็อยู่นี่นะครับติดทีวีปลายเตียงนะเขามีแอร์มาให้แล้วนะครับทุกห้องนะห้องน้ำนี่ก็มีทุกอย่างไว้
ค่ะ
ก็เรียบร้อยเพราะส่วนอาบน้ำก็กั้นกระจกไว้ให้นะครับ
ค่ะ
มีส่วนสุขภัณฑ์แล้วก็โถล้างมือซึ่งตรงนี้ก็จะมีพื้นที่มีปลั๊กไว้ให้ใช้หมดเลยนะครับก็สะดวกดีและทำมาสวยงามทำแบบคลีนๆนะครับเรียบๆนะครับ
ใช่
ดูดีนะ
พามาดูตรงโซน Mezzanine ค่ะ
นี่เป็นเทียชั้นลอยอ่า
ค่ะชั้นลอย
อยากรู้ว่าเมื่อกี้เข้าตรงไหนก็ตรงนี้แหละครับนี่นะ
นี่
นะ มาได้ไหมแล้วก็มองไปมองดูคนที่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ ใช่ แอบเหลือบมอง
นะรู้สึกดีเออ
อย่างน้อยก็ได้เห็นกัน
นั่งลงไป แล้วมันก็ได้ใช้แบบคืออยู่ข้างบนนี่มันก็ได้ feel feel นะ
ใช่
มาเป็นมุมนั่งทำงานเล็กๆตรงนี้
ได้เหมือนกัน
มีปลั๊กเขามีไว้ให้นะครับผมก็ก็เนี่ยอายพี่ชอบมากเลยแม่ทุกชั้นเดินเข้ามาเนี่ยก็จะได้แบบเป็นแบบกระจกแบบนี้
ค่ะ มีกระ เป็นสาม
เนี่ย
ชั้นที่แบบไม่ดูอึดอัดเลยนะคะ
แล้วดูดิ กระจกนี่คือสูงไปจนถึงสุดเพดานเลยนะ กระจก
Full height เลย
สูงมากนะครับ
ค่ะ
เข้ามาอีก tier หนึ่งนี่ก็จะเป็นห้องนอนจริงๆแล้วก็เหมือนข้างล่างนั่นแหละ
เหมือนข้างล่างค่ะ
นะเป็นห้องนอนเหมือนกัน layout เหมือนกันนะครับก็ step มาอีก step หนึ่งนะเรียกว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันนะครับนี่ประมาณนี้ space เหมือนกันวิธีการจัดวางนะครับหัวเตียงอะไรเงี้ยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ก็นอนชั้นนี้ก็จะได้อีก feel นะนะ
ไหนไปดูสิคะ เจ้าของบ้านเขาอยู่กันแบบไหน <chuckles>
ครับ ไปดูสิ นะแล้วกระจกนี้มันมันทำให้แบบแสงมันแบบโปร่งหมดเลยนะครับ
ค่ะ มาค่ะ Master Bedroom อันนี้เหมือน Penthouse Floor นะคะ
นี่
ส่วนตัวไปเลย ชั้นบนสุด
มาแล้วนะครับอยู่ด้านบน
ค่ะ
นะฮะแบบนี้ นี่ก็คือ Master Bedroom นะครับผมมาถึงนี่เลยนะ
<laughs>
Layout นะครับวิธีการจัดวางก็เนี่ยหัวเตียงอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะทำแบบมุมแบบไว้ที่ใหญ่ๆอยู่ส่วนตัวของเราได้
ค่ะ ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำเป็นแบบ corner ส่วนตัวนั่งพักผ่อนก็ได้ดูชมวิว
อ่า ครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกสูงแบบนี้นะครับอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ดูด้านหลังครับ
ค่ะ อืม
ด้านหลังนี่คือพูดง่ายๆว่า เต็มผนังเลยเป็นก่ระจกไปเลยนะครับ
<chuckles> ใช ค่ะ
นี่ก็คือแบบเป็น full height ไปเลยนะฮะนี่ฝั่งนี้ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าเราจะมองหากันเองภายในบ้านนะครับแต่ในก็เลเวลนี่ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่
และ space ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะทำแบบห้องนั่งเล่นเออทุกอย่างมันจะอยู่รวมอยู่ในนี้หมดเลยก็เป็นโซนนั่งเล่นอยู่ในนี้ได้
Living ใช่ทำ Living เพิ่ม ค่ะ
ครับมีอะไรเราก็นั่งอยู่ในนี้ไม่ต้องลงไปไหนก็ได้ขี้เกียจลงแล้วก็นั่งเล่นกินข้าวทำอะไรอยู่ในมุมนี้เป็น
ใช่
space ส่วนตัว
ค่ะ
อยากแต่งตัว
อยากแต่งตัวมากค่ะ <chuckles> ถ้าหนูมีของเยอะ
อ่ะ มี ม
นี่เลยค่ะ Walk in closet
ี พื้นที่รองรับไว้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ สำหรับทำเป็นส่วนแต่งตัวได้
ค่ะ
นะ
มีอีกอย่างหนูชอบมาก
อะไรครับ
มาดูค่ะ
<laughs> เอาตามไปดูกัน
นี่เลยค่ะ ห้องน้ำแบบ His and her bathroom นะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็กระจกคือยืนแต่งหน้าตรงไหนก็ได้อะ <chuckles> ยืนแต่งหน้าตรงนี้ <chuckles>
กระจก <chuckles> โอ้โฮ กระจกคือกว้างมาก กว้างมากแบบว่ายืนเรีย่งกันนี่เดี๋ยวนะพี่ขอนับหน่อยนี่ยืนเรียงกันเจ็ดคนได้นะ
ใช ค่ะ อา เจ็ดแปด คนได้เลย <chuckles>
เออในระยะนี้นะครับ
ใช่ ก็ได้มาครบเรียบร้อย
อาแล้วก็จะมี
สุขภัณฑ์ นี่และนี่ค่ะ ก็ยังเต็มความสูงได้อีกเปิดระบายอากาศได้อีกตรงนี้
อ่า อ๋อ ใช่ๆเขาก็ใช้สเปกเดียวกันหมดทุกชั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมุมอาบน้ำที่ก็โปร่งสบายเป็นส่วนตัวอยู่ตรงนั้นนะก็จัดแต่กั้นเป็นสัดเป็นส่วนนะครับไปด้วยบานกระจกตรงนั้นนิดหนึ่งเป็น
ใช่
section ไว้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้งานพร้อมกันได้นะครับนี่แหละก็คือภาพรวมของพื้นที่ต่างๆภายในบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะ
เป็นไงน้องอายวันนี้ได้ดูบ้านครบทุกส่วนแล้วครับ
ค่ะ เอาจริงหนูไม่ค่อยเห็นบ้านที่เขาทำไล่ระดับแบบนี้เลยค่ะรู้สึกว่ามันโปร่งมาก
อ่าเนาะ เนาะมันก็สะท้อนแนวคิดหลักของคนออกแบบได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เล่นระดับแต่ละ
เออใช่ค่ะ
step ของชั้นนะแล้วก็เรื่องของทิศทางลมนี่ทำให้แบบ
ค่ะ
ลมมัน flow ตลอด
ใช่ คือไม่ต้องอยู่ในห้อง แล้วก็เปิดแอร์อย่างเดียว
เออใช่ไหมเราก็เปิดหน้าต่างเอาแล้วให้ลมธรรมชาติเนี่ย
ใช่
flow เข้ามานะครับ
คือรู้เลยว่าแบบผมอะหน้าม้าแตกไปหลายปีแล้ว <chuckles>
<laughs> เพราะบ้านนี้ลมธรรมชาติดีนะฮะ
ล มแรง
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับคนที่เป็นคนครอบครัวคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะอยู่กันเริ่มสร้างครอบครัวเริ่มมีลูก
ใช่ค่ะ มีลูกเล็กๆค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ได้และที่สำคัญทำเลแบบนี้มันค่อนข้างหายากนะ
หายากประชาชื่น
เป็นบ้านแล้วก็เขาก็พยายามทำแล้วก็ได้แค่หกยูนิตเนี่ยเท่านั้นจริงๆนะครับ
<chuckles> ค่ะก็เป็นส่วนตัวดีนะคะ
อ่าราคาเท่าไหร่น้องอาย
สิบสองจุดสี่ ล้านค่ะเริ่มต้น
ครับนี่ก็เป็นบ้านพิเศษนะครับ
ค่ะ
ของโครงการ Ventier Courtyard ประชาชื่นที่เราพามาชมกันในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิด enjoy กันกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับและคราวหน้าเราจะพาไปดูที่ไหนอีกติดตามได้ที่เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek
Living Sneak Peek